เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ก็เป็นยังไงบ้างครับไปเที่ยวสงกรานต์ หลายคนไปเที่ยวหลายคนก็ทำ OT อยู่เป็นยังไงบ้างคนที่ทำ OT ก็ขอให้ ยังไงล่ะ มีความสุขกับการหาเงิน แล้วก็เพราะว่าหลายๆคนก็มีความจำเป็นนะครับหรือว่าบางคนไม่ได้กลับต่างจังหวัด ก็ ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนาะส่วนหลายคนที่กลับต่างจังหวัดไปเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขยังไงเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ กลับมา มีสติชาร์จพลังบางคนก็ยังดูในข่าวนะครับก็ยังมีการแบกข้าวทรงแบกข้าวสารอาหารแห้งกลับมานะครับยังไงก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจในการทำงานเพิ่มเติมกันขึ้น คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งก็จะมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์อีกหนึ่งเหรียญแล้วครูโด่งก็ใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้สมัยก่อนเราก็รับซื้ออยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาก็อยู่ที่ 12,000 บาทแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องอยู่ที่สภาพเหรียญด้วยนะครับถ้าเกิดใครมีดูข้อมูลนี้นะครับติดต่อมาที่โด่ง SC 2375 เป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin แล้วก็มี QR Code ถ้าช่วงนี้ถ้าจะสะดวกหน่อยก็ขอให้ติดต่อมาที่ QR Code นะครับก็อย่างที่ครูโด่งบอกไปตั้งแต่เนิ่นๆว่า ครูโด่งก็กลับบ้านต่างจังหวัดเหมือนกันเวลาเราอยู่ในรถขับรถให้ลูกให้หลานนั่งท้ายรถ แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์ครูโด่งก็จะพกแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเพราะฉะนั้นจะสะดวกก็ติดต่อมาที่ QR Code นี่ โอเคเนาะทีนี้เข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อจาก 10,000 ขึ้นมาเป็น 12,000 บาท ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลา เหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อให้ 12,000 บาท นั่นก็คือเหรียญ50 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเฉพาะเหรียญ50 สตางค์ปีพุทธศักราช 2530 เหรียญ50 สตางค์ปีพุทธศักราช 2530 คนที่เป็น FC หรือว่าคนที่อยู่ในวงการนักสะสมทราบกันดีอยู่นะครับว่าเป็นเหรียญ ตัวติดผลิตน้อยลำดับหนึ่งของเหรียญ50 สตางค์นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นลักษณะรูปร่างแบบนี้แหละนี่ครับผมที่เป็น วัดนี่ครับผม นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ใช่ครูโด่งคนเดียวแล้วครับคนอื่นก็อยากได้แต่ว่า หลายคนก็ยังไม่รู้ยังไม่ทราบบางคนบอกว่าเฮ้ยเขาเล่นกันจริงเหรอ มันจะถึงได้ยังไงสูงขนาดนี้คือคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสม ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกตินี่ครับผม ถ้าใครมีติดต่อมานะครับส่วนเรื่องราคาเราก็มาพูดมาคุยกันเนาะแต่ว่าตั้งต้นเอาไว้อยู่ที่ 12,000 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆน้องๆครับโอ้โหแบบช้ำมาเลยนะถึงแม้จะเป็นเหรียญจริงราคาก็ไม่ถึงนะครับ เนี่ยดูให้ดีนะครับ 12,000 บาทนี่ออกไปเหรียญ UNC เลยนะ นี่ครับผมแต่ทริคไว้นิดนึงใครที่มีเหรียญปี 31 แล้วไปตัดหางเป็นปี 30 หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันมองไม่ยากละแป๊บเดียวเท่านั้นเองดูรอยขุดรอย อะไรพวกนี้ดูไม่ยากแล้วครับใช้เครื่องมือยังไงมันก็มองออกต่อให้ใช้เครื่องเจรไนเพชรเจรไนพลอยแต่ง ปี 30 มันมีจุดหลายจุดนะครับที่มองออกเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงเนาะจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาด้วยคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีก็สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.